จะโชว์กายกรรมไล่แมงสาบให้ดู
ไปโชว์ เหมือนมาก เหมือนมาก เอาสิ โอ้ The Face Walk รอดปีสองห้า
ไม่จมไม่หายแน่นอน ยอมค่ะ
เพราะหนูไม่กินเนื้อสัตว์อ๋อจริงเหรอ หนูไม่กินเนื้อสัตว์เหรอ
อด
ยั่วจ้าแม่ยั่วยั่วจ้า ที่สุดจะให้ดู VIP Lounge ก่อน VIP Lounge เนี่ยคือแบบตกแต่งแบบเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น เป็นกันเองมาก ๆ เลยนะคะเน่เห็นไหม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 นี่คือตอนบรรยากาศประมาณ6โมงเย็นนะคะ Welcome Drink ระหว่างที่รอเพื่อนด้วยนะคะ เป็นลูกตาลลอยแก้ว หรือถ้าเกิดว่าคนไม่ชอบลูกตาลเนี่ย ก็สามารถกินเฉาก๊วยได้ เสียงมอเตอร์ไซค์ก็คือแบบสนั่นหวั่นไหวเวอร์ยิ่งมีเสียงดังแบบเนี้ย ยิ่งกินอร่อยจริง ๆ ตอนนี้นะคะดิฉันเจอสมาชิกคนแรกที่มาถึงแล้วอุ้ย
สวัสดีค่ะหมูกระทะพร้อมค่ะ
เอ อขิงนะคะ
ใช่แล้วค่ะใส่แมสนะคะเพราะคนเยอะ
ตั้งใส่เพลงนี้มาด้วยนะ
ใส่เพลงอะไรแม่
คนงามๆต้องงามคู่ความเด่นด
ว้าย เดี๋ยว
ี
คนงามงามต้องงามคู่ความ
เดี๋ยวอีกคนหนึ่งมา
อุ๊ย
ครบนะคะวันนี้
ก็ต้องเปลี่ยนเพลงเป็นอีกเพลงหนึ่ง
เพลงอะไรคะ
ที่ ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น
อ๋อ แรงมากหนูไม่เกี่ยวนะคะ มาหาพี่ปอเปียะนะคะ ไม่ต้องมาหาหนู
รู้ไหมว่ากิจกรรมวัดเบนนะเป็นไวรัลกันสองคน
ใช่แต่ว่าเอาจริงๆอะไอชุดฟ้านั้นนะมันไม่ใช่ปีนี้มันคือปีที่แล้ว
ไม่ใช่นะตอนนั้นเรายังแบบเป็นสาวภาพลักษณ์แบบเรียบร้อยลูกคุณอยู่
เออคือแบบเป็นแบบ feel ซึมๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็งงทำไมคนชอบขุดรูปตอนนั้นแล้วมาสร้างกระแสปีนี้ก็คือเก่งมากค่ะ
ซึ่งปีนี้ก็คือสวยกว่า
สวยกว่าแซ่บกว่าเออ
เออแต่วันนี้ไม่มีที่คาดผมนะ
ไม่มีค่ะไปกินหมูกระทะเออน่าก็จะน่าเอามานะจะได้แบบผมไม่ปกนะ
เออจริงจริง
แต่ว่าไม่ทันแล้วค่ะไปดูใน IG นะคะ ใส่ที่คาดผมอีกแล้ว
ขายปะเนี่ยเอาดีๆ
กำลังคิดว่าจะขายเลยว่า
ควรทำนะ
ใช่ไหม
ควรทำ
ทุกคนบอกว่าขายที่คาดผมไหมคะอ่ะเดี๋ยวรอดู
อันนี้เราอยู่กันที่ VIP Lounge ของเปิ้ลหมูกระทะ
ก็สรรหาพูดไปเลย VIP ดาว
VIP Lounge นะคะ ใครมาถึงที่หลังก็จะโดนนินทาเนาะ
โดนนินทาเอ้ยนินทาละมาคนแรกก็คือไม่โดน
โดนพวกเราเมา ใช่ กินหมูกระทะ โอ้โห
เป็นยังไงหรอคะ
โอ้โหโอ้ยไหนไหนขอดูแบบว่า อย่ามันหลายวอล์กหน่อย
เดี๋ยวว่าหลัดตรงนี้เลยเหรอ
เออเออเอาเอาจริตเดินเข้ามาเร็วส่งมา เออ ดูลุกมากินหมูกระทะนะ อ่ะ อย่ามันหลายวอล์กเริ่ม เออ เอาสิ เอาสิ เฮ้ย เฮ้ยรองเท้าด้วยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
แรงมากโอ้ ยังไง เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
เดี๋ยวก่อน นางแบบนางงามเวลามากินหมูกระทะก็คือใส่เอวเรากันมาเลยเหรอ
เรียเอวลอยกันมาเลย
งงมาก
เจ๋งเฮ้ย อ๋อนี่คือรอโต๊ะใช่ไหมคะ
มาใช่เดี๋ยวเราพาไปที่ VIP Lounge นะคะ
VIP เรา
ใช่
วันนั้นมีคนบอกว่าน้องน้องถอดวิกโชว์แล้วแบบพี่เน้นจับได้
ช่วงเปิดใจ
แล้วอีกคนนึงก็ถามว่าจริงเหรอคะมีมี
เดี๋ยวคนที่บอกว่านั่นจะเป็นตัวเราเองในไลฟ์แล้วเขาก็เชื่อ
เออ แล้วเขาก็เชื่อจริง
ไม่นะสินะเอลซ่าเวลาพูดเรื่องจริงกับพูดเรื่องไม่จริงอ่ะมันเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
จริงๆแยกไม่ออก
เหมือนกันเลย
แฟนคลับก็เลยเชื่อ
ใช
แต่เชื่อ
่
ก็เลยเชียร์ให้ไปแบบ Road to Tiffany
แบบแฟนคลับที่เขาชอบ
เออ
น้องเมย์รับสปอนเซอร์
เออ รับสปอนเซอร์
ใส่อะไรใส่ของอะไรมา
เป็นของ Lollipop ค่ะ
เออ
หมายถึง
อ๋อสร้อยสร้อยเหรอ
จอ
เออ
สร้อยค่ะ ของอะไรวะ
จอ
อุ้ย
แรงอ่ะ
ได้ไงแรงเลย
จีโวลิสต้า
จิวเวลริสต้า แล้วยังไงคะวันนี้เอาเอาเสื้ออะไรนะ Cyber Sassy Cyber มาไหมคะ
ไม่เอามาค่ะ
โอ้จะกัดจะ CF ซะหน่อย
เอาไว้ขายลูกค้าค่ะ
อ๋อ
เออ
Sassy Cyber Bangkok
ก็คือพี่ปอเปียะไม่ใช่ลูกค้า
ว้า
หรอ
ย ก็คือวันนี้เห็นหงใส่รีวิวแล้วหนึ่ง
ใช
ใช่ อันนี้คือใส่
่
รวยเลยนะ
ปังมาก
แมสแล้วก็ไม่ได้ใส่ออกมา
ฮะ
ตัวละเท่าไหร่
สามร้อยเจ็ดสิบค่
มีการมอง
เออโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อครั้งแรกนะคะ
ะ Entrepreneur
จาก 370 จะเหลือ 450 บาทนะคะ
จาก 370 จะเหลือ 550 บาทนะคะ ทุกคน โปรโมชั่นนี้เป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากค่ะ
เอาใหม่ ชื่อร้านว่าอะไรนะ
Sassy Cyber Bangkok ค่ะ
สรุปมีแบงคอกไหม
มีค่ะ
เออ
ทำกันบ้านมา
หล่อเมื่อกี้ยังแบบแต่ที่ไซเบอร์แบงคอก
เออ
แป๊บนึงนะโต๊ะเรามีหมูมาแล้ว
เออเลิศอยู่
เอ้ย มีเครื่องมาแล้วโต๊ะนั้นมีแต่กระทะนะคะ
ไปกินกระทะไปเลย
กินกระทะไปเลยค่ะมันหมู ไหน ไหนหงลอง
ผงลงหมูเลย
โอ้ลวกลวกโอ้ยังไงถ้าพี่ปุ้นดูอยู่อยากจะอยากจะบอกอะไรพี่ปุ้น
อด
โอด
อดค่ะ
ชดเนาะชดอยากกลับบ้านไปก่อน
ใช่ชด ใช่
อ่ะหงพี่เลี้ยงบอกว่าให้ให้ให้งดอาหารมาช่วงนี้
ไม่ไม่มีเลยค่ะ
เออ เพราะว่าผอมอยู่แล้ว
ไม่เพราะหนูไม่กินเนื้อสัตว์
อ๋อจริงเหรอหนูไม่กินเนื้อสัตว์เหรอ
จริงผมไม่กินนะ
หงนะคะ ไม่กินเนื้อสัตว์เพิ่งรู้ แต่ก็คือทำหน้าที่ปิ้ง ให้พวกเพื่อนๆเรากิน
แต่จริงๆก็กินได้นะแบบกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออคือกินกุ้งกินอะไร
เออ
ตอนนี้เป็นไงคะ โอ้โห
happy ดีค่ะ ได้หมูแรก
โอ้โห ดู
หิว
ดูดูเสื้อเอลซ่าก่อน ไม่ใช่แค่เอวเราอย่างเดียวนะ ควานนมด้วย
แหวกด้วย
เห็นเห็นหมาเจ้าของ
ก็คือ
Warrior เหรอ เป็นทีม Warrior
Warrior เท่านั้น
ก็คือเนี่ยถ้ามันกระเด็นอ่ะ
เออ
ก็คือแตก
เออ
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 we fight together ค่ะ
ไม่เห็นหมาเจ้าของร้านไง
เออ
หมาเจ้าของร้านใส่สีสีสีแบบเสื้อเลย
อ๋อทำการบ้านมา
แล้วก็เดินจริงใช่ เราศึกษามาก่อน
เออนี่คือพี่คิมนะคะ
สวัสดีครับ
อุ้ยพี่เลี้ยง
น้องคิมหรือเปล่า
น้องคิมโสดอยู่ไหมเร็ว
น้องคิม
โอ้ย
ช่องนี้ช่องนิ้วช่องนี้ก็คือแบบว่า
อุ๊ย วาย
อ่า ประชากรแบบผมสั้น
โอ้ย
เออบอกเขาไปดิกี่
เยอะ
ประจำผมสั้น
กุมกี่แม่
โอ้ย
อ่าน่าน่าน่าจะไม่โสดแล้วล่ะ
ก็ DM เข้ามาดีกว่า จบ
ว้าย
เออเอาสิ
อย่ามั่น
ทำการสัมภาษณ์เป็นรายตัว
อย่ามั่นหลายจ้ะ
DM เข้ามา
อย่ามันหลาย
ไม่แต่ช่องยาเอตตี้
เท่านั้น
เออ
งงมากกระเทยทักมาเยอะมาก
จริงเหรอ
ใช่แล้วยังไง Black Queen เนี่ย แม่ Black Queen ล่าสุดโพสต์แล้วบอกว่า อิสราเอลตอนนี้อากาศอ่าเริ่มเย็นลง
เริ่มเย็นแล้วใช่ไหมคะ
เออ
เนี่ยว่าบอกว่าเนี่ยพลาดเลยน่าจะจิ้มเอลซ่าไป
ถ้าได้เอลซ่าไปนะคะ อิสราเอลแตกบอกเลย
เออ
เออ
เซลร้อนแน่นอน
Road to อิสราเอลไม่เท่าไหร่แต่ว่า Road to เอลซับเนี่ย มันจะหายไปไหมเนี่ย เพราะว่ากิน
ไม่มีทาง
หมู
ไหนดู
ค่ะ
กระทะ
ชุดก่อนดูชุดก่อน
ไม่จมไม่หายแน่นอน
เออขิงยอมไหม
ยอมค่ะ
อย่ายอม
เอออย่ายอมอย่ายอมอย่ายอมง่ายๆ เออ
เอาไปว่าไปดูรูปในไอจีเลยก็จะรู้ว่ายอมหรือไม่ยอม
เออ
เออจบนะ
ไอ้คะเอลซ่า
เดี๋ยวจะโชว์กายกรรมไล่แมงสาบให้ดู
เร็วเริ่ม
พี่ปอเปียะเอาไหมเนี่ย
ไม่เอาไป
ไม่ไป
ไป
เออไม่ถึงด้วยล่ะ
เอลซ่าเอลซ่า
ให้มันไป
พงบอกว่าพอแล้ว
ให้มันไปดีอ่ะ ให้มันไป
เพิ่งเคยเคยพบเคยเห็นว่าวิธีการไล่แมงสาบก็คือ อ่า
เกมเมาเหรอ
ปาเศษหมูไปให้
ปลาเศษหมูไปให้มัน มันคงหิวอ่ะ
มันจะไม่ไปค่ะ
มันคงหิวอ่ะ ตัวมันจะเอาไปยังไงอ่ะ เออ
ไปปลา
เล็มไงมันจะคำว่าเล็มไหม
แล้วปลาปลาหมูมาใกล้พวกเรามากขึ้นด้วย
ตอนแรกกูก็ไม่อะไรนะ
อิ่มไหมคะพี่แบบเปีย
พี่ปอบเปียบอกเดี๋ยวพี่ไล่มันให้
ที่สุด
หนูอิ่มมากหมดถาดนึง
แล้วปลาหมูมาแล้วกูก็พี่กูเลย ปลาไม่ไปเฮีย
คือนึกว่าจะน้อยนะเอลซ่ากินเยอะนะ แต่โหถาดนึงไปคือไม่ไหวแล้วอะไปต่อไม่ได้แล้ว
กินแทนแม่แบ็คควีนไง
เรียบร้อยค่ะ
ไหนไหนไหนลองยืนซิไหนพุงมายังพุงยังพุงมาแล้ว
โอ้โห อายเลยอะไม่อะมายัง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ครับ
หลบหน่อยครับ
ครับฟาดเตาหนึ่งที
มาถึงเวลาของของหวานแล้วค่ะ
ลูกตา
ลูกตาลลอยแก้วเออ
โดยอัตโนมัติเหรอ อยู่ดีก็ขายของ
เออ
ลูกตาลโซรารักอะไรเกียรติสูงเนินเหรอ
อัตโนมัติ สุรารักเกียรติสูงเนิน
เกียรติสูงเนินเหรอ
เออ บุญสูงเนินก็ได้
ไม่มีรางวัลเวท
ชาวกล้วยชาวกล้วยมารับด้วยค่ะ
โอ้
ช่องสาม
ตรงนี้
นี่
เอลซ่ากินยาหรือยัง
แล้วแบบ อร่อยอ่ะ
ยาระงับประสาท
อ๋อเหรอแล้วทำไมลูกตาลหนูเป็นอย่างนี้ล่ะ
ยาระงับประสาทอะทานยังเอลซ่า
เปล่า
อ่านยัง
ทำมาบ้างแล้ว
เหมือนมาก
มันก็เล่นนะ
เหมือนมาก
รถถูกข้าวสารโรส
เหมือนมาก แรงมากแป๊บนึงเปิดแฟลชเปิดแฟลชเออ ได้ feel มากหนึ่งเออ เออ เออ เป็นไงบ้างคะ อิ่มไหมคะ
โอ้ยหนูอิ่มจนหนูแบบพูดน้อยแล้วตอนนี้เพราะว่า มันมาอยู่ที่คอแล้ว อิ่มมากขอบคุณที่ปอเปียะ
นะคะ คุณหงเป็นไงบ้างคะ ผักอร่อยไหม
อิ่มมากเอ้ยกินแต่ผักแต่มันอิ่มจริงๆนะอิ่มมากเออกุ้งสอง
กินแต่ผักกินกับกินกุ้งด้วยดิ เออเยเมมันไม่ตัด
เอ
ตัว
ปารีสให้กู
เอ
อ
เลยเนาะ
อ
ไม่ตัดค่ะ
อะคุณเมลินดายิ้มหน้าเป็นแลนมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ วันนี้ที่แบบเปลี่ยนเป็นเจ้ามือ
เวลาเวลาหลับเวลาหลับได้อย่างงี้ไหม
เลิศมาก
กล้องเหมือนแกะแบบนี้เลย
ทำไม
แล้วผมที่บอกมาคือวิก
รู้รู้แล้ว รู้แล้วว่าทำไมตอนหลับชอบหาว่ายิ้มเพราะฉันเวลานอนฉันจะนอนเป็นคนปิดปากไงถ้านอนแบบเนี้ยมันเหมือนยิ้มเหรอ
เออ
ไหนฟันปลอม
เออไงวะ
ฟันปลอมอยู่ไหนฟันปลอม
ไม่มีค่ะ
เออ
มีแต่ฟันจริงนะคะ
อะ เดี๋ยวจะกลับกล้องนะ
เออ
เท่าไหร่คะเราเงินสด
cash only นะคะ cash only
ขายอะไร
เป็นไงบ้าง
ขายลูกตาลสดอิ่มมาก กินเผื่อแม่แบ็คควีนไปด้วย
คอนเซ็ปต์ของแม่พิงก็คือรักมั่นคง เหมือนหมอยงรักซิโนแวคนะคะ
หมอยงรักซิโนแวค
นางน่ารักนาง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 ไม่เคยรับใครเลยนะนางก็จะเชียร์นางอย่างเดียว
เลิศนางเลิศที่สุด หนูอวยเลย
เออ แบบพงหลังจากที่
ต้องเข้าแมวเลยนะ
กินหมูกระทะสาบานอู้นะคนนี้ยังไงเออเอาสิเออเอาสิ มาขิง
เจอเอลซ่าตายหมด
รอด
อย่าแอนอย่าแอนแอนทำไมอะ
รอด มาปิดท้าย finale ระวังรถค่ะ
เจอเอลซ่าตายหมดอะว่า
เออ
บางละจัน
ตายหมดเพราะอีเนี่ยโดนรถชน
feel ได้มากเลยอะ ยืนกลางถนนอะ
ตายหมดไปถึงกูอะ
เฮ้ยตายริมถนน
feel ยืนยืนริมถนน
เหมือนเลยอะ
รับเงินสดเท่านั้น
เออเริ่มเริ่มค่ะ พี่คิม พี่คิม
อะ
พี่คิมเดินผ่านเร็ว
อุ้ยมันมันไม่เนียนน่ะ
แล้วดูหน้ามัน
อะไร
หน้ามันมองหาเหยื่อ
ยายกิ่งยายกิ่งยังแมนกว่ากิมอีกนะ
เออ
มองหาอะไรอะเอลซ่า
มองเฉยๆไม่รู้มองอะไร
เขาเรียกว่า
เหมือนรออะไรสักอย่าง
เท่าไหร่เท่าไหร่อะเท่าไหร่อะครับ
นี่หรอกเราไปยืนโพสอยู่ตรงหน้าแล้วผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างหน้ากูแบบเอ้าอีนี่ทำอะไร
ตรงนี้ตรงเสานี่เสา
เสาด้วยเหรอ
เอ๊ะทำอะไรทำหมดจริงอะ
ของพี่แบบแคสนักแสดงไง
เดดี้บอย
กลัวโดนมอไซค์ฟิวมากเลยอะ
เขาจอดอะอีดอก
Swimming suit competition อ๋อ อย่ามันไหลวอล์กอ๋อรอด มาวู้ MUT สองห้าขิง ชุติการสุวรรณโคตรเออเอาสิ คนงามๆต้องงามเพื่อความเด่นดี มา MUT สองเก้าเม เมวิลินดาวิระเทพทินวู้ รอดคานาโดวอล์กรอด มา MUT สองหนึ่ง หงหยกสิริมาศเอาสิ โอ้ The Face Walk รอด มา พี่คิม พี่เลี้ยงวอล์กพี่เลี้ยงวอล์ก
เดี๋ยวเขารู้นะว่าใครเทนเอลซ่า
ไหนหักสะโพกยังไงเอลซ่าหักหักสะโพกไง ผู้ชมคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการพาสาวๆไปกินหมูกระทะที่เปิ้ลหมูกระทะนะคะ ใครชื่นชอบคลิปอะไรแบบเนี้ยก็ฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย และอย่าลืมฝากกด subscribe ให้กับช่อง PP The Creative ด้วยนะคะมันจะอยู่ตรงมุมนี้นะที่เป็นโลโก้ปอเปี๊ยะหน้าตาอันเล็กๆเนี่ยกดเลย เอาเป็นว่าคลิปหน้าเดี๋ยวจะให้บอกปอเปี๊ยะไปกินข้าวกับใคร รับงานกินข้าวเฉพาะกิจ ก็จะจัดให้นะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย